สวัสดีค่ะเข้าสู่ซ่อมแม่โจ้กกอกนะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดูอีกนะคะ ว่าบ้าน บ่าวหอมถึงไหนกันแล้วนะคะ พี่ออกคือเอสบายใช่อันนี้
อันนั้นเลยลำบาก
ว้าพี่ออกคนเอสสบายแต่แม่มาต่อยบอกว่าเอสให้ลำบากเจ้าของก็จะบ่ลำบากแล้วเนาะพี่อ๋อคุณน่ะ
โอ้มันติดกันนะเอาไม่เป็น
สบายดีขนาดเลย
เอาไปเลยสองสามแผ่นนั้นน่ะ
มันหนัก
เฮ้ยจะไปนั่งไหนกันมันขนาดนั้น
เราจะลีลาไม่ได้ครับ ลูกพี่ชอบลีลาเราก็
สวยมากเลย
นอนอะไรนอนอะไรสินอนนั่ง
มันหนักนะพี่อ๋อ
โอ้ยบ้านเพิ่นคืองามแท้คุณน่ะ โซฟงโซฟาเรียบโอ้ย งามแท้โซฟาเพิ่นคืองามแท้นี่ โซฟาตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ
อยู่กับเบิ่งเมียเจ้าลำบากขนาดไหนเห็นน้ำหัวนะ
ตู้เย็นก็มีนะคะ
มาบ่ฮอดอีกต่อมามันฮอด
โอ้ยตู้เย็นสวยมากเลยสองประตู
บ่ นี่แพง
มีตู้กับข้าว
มันหนักเลย
ตู้กับข้าวมันมีสองอันเด้อพี่น้อง
ต้องเป็นคนมีความพยายามบ่เห็นบ่ลูกผัวนี่เฮ็ดเวียกทุกข์ยากปานใดนี่
นะคะโอ้ยเครื่องซักผ้าพร้อมนะคะ
พี่อ๋อมันไม่เอาสามแผ่นเนาะ
จะไปเสื้อเขาไหมมั่นใจเจ้าของไหม
เอาใครนั่งกินข้าวนี่คือว่าปิดกองข้าวเนาะ
โอ้ยมีแต่วัยรุ่นทั้งหมดกินข้าวนะ นี่ครับเมียต้องทงนะครับ แม่นผมนะน้ำตาไหลจ้า
มาชมบ้านใหม่สวยมากเลย
โอ้ยอันนั้นมันสมน้ำหนาจ้ะ
หนูปิดแล้วแม่เมื่อกี้นี่
โอ้ยสองหัวเด้มันวะ
ออกมานี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ประตูนี่สวยมากเลยประตูห้องน้ำนี่สวยมากเลย
ไม่ต้องปิดหมดล็อกเอาไว้ให้เขาส่องไม่หอมหน่อย
โอ้ยต้องผัวต้องเมียวะบ่นั่นเนาะ บ่รับสาย โทรหาผัวผัวก็บ่รับโทรหาเมียเมียก็บ่รับ
โซฟาสวยมากเลยแม่หอม
จ้า
สวยนอนได้ด้วยนั่นน่ะ
จ้านอนนอนนอน
โอ้ยมันปรับนอนได้ใช่ไหม
แม่
ตัวนี้มันเป็นตัวปรับนอนได้ด้วยเนี่ย
เจ็บขา
เอาแม่ซื้อไปให้ไผน่ะ
โอ้เอาให้ยาย
สวยมากเลย
ไม่ดัง
ปรับนอนได้นะคะโซฟา
พอและบอก
ฮะ
โอ้ยสะออนเดียวเนาะโซฟางามๆนั่งนุ่มๆแม่ต่อยนั่งดูซิ
พอและบอก
นุ่มมากเลยนะคะตัวนั้นมันปรับนอนได้เลยนะแม่ต่อย
มองวันหน้า มองวันหน้า
เหมาะมากเลยตรงนี้
เหมาะมากเลย
กลางคืน
ปรับนอนเลยเนาะ
ไล่ผัวออกไปนอนข้างนอกไปเลยไปนอนกับแม่หอมไป
ที่ไหนมานอนโซฟาได้นอนดีกว่าบ้านเขาอีกใช่ไหม
บ่ต้องบอก บ่ต้องไล่
นอนดีอีก
ไปเลยไปนอนบ้านแม่หอมบ้านแม่หอมยังโซฟาคักไปเลยไปเดี๋ยวนี้
โซฟาอย่างสวยเลยนอนแบบนุ่มๆสบายเลย
ผัวเจ้าล่ะบ่ต้องหาให้ไล่ดอก
อุตส่าห์ว่าสิไล่ผัวออกมาให้ลำบากที่ไหนได้ผัวมานอนที่นอนแบบ
ถ้าหาบ่เห็น ตา
สำ
สบาย
มหาเราบ่เห็นแสดง
บาย
นุ่มๆอีกเลย
ว่าเราอยู่นี่
ผัวบอกว่าบ่งืดเด้อไล่ออกจากนอกห้องก็ได้ว่าจ้า
ไปนอนบ้านแม่หอมก็ได้ติ
นอนบ้านไม่ห้องแบบโซฟานุ่มๆพุ่นน่ะ
เป็นงานแล้วนะ ไม่ต้องห่วงครับ
คลิปนี้เอาสั้นๆนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อแม่ไม่ต่อยนอนสบายไปเลยนะคะ